ฮัลโหล
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้สวัสดี บ่ได้ยินเขามาตัดไม้อยู่ข้างบ้านนี่โอ้
โอ้ว่าอยู่ว่าพ่อไปไสน้อโทรไปรอบนึงแล้วดิ
ตัดแห้งโคโลตัดไม้ก็ได้
<laughs> เสียงเครื่องเพิ่นดังซื่อดอกมั้ง
ฮะ
เสียงเครื่องเพิ่นดังแม่นบ่พ่อ
แม่น
อืม
มันเข้าบ่เนี่ยมันเข้า โทรศัพท์บ่
บ่ค่อยได้ยินเดิพ่อ
โอเค
จ้าได้ยินแต่เสียงพ่อชัดเจนอยู่
ปานนี้ยินสิไปไล่นี่นะจังบ่า
เอ้ย <laughs> คือสิ
ไล่เจ้าซะก่อนตัว
คือสิโพดสิโพดแต่น้อก็สิว่าเด้
ว้ายจะจังได๋ซั่นเนาะ รบกวนชาวบ้านขออนุญาตบ่ได้สิว่าซั่น
โอ้ย พร้อมบวกพร้อมปะทะตัวนี้
ว้าย บ่นี่นี่เด้คันเฮ็ดถือผิดบ่บ่ได้ไว้หน้าเด้
บ่นะโอ้ย
เออ คันเฮ็ดถือจึงยกย่อเด้
<laughs> อย่าเว้าอย่าเว้าแห้งเลยเด้อล่ะเดี๋ยวสิอยู่เฮียนบ่ได้ดิ
ว่าคือเราอยู่ได้ที่เรา
บ่
อืม อยู่ได้เหมือนเดิมบ้านเราเราสร้าง
ค่ะพ่อ
เออเราไม่ได้เอาเงินใครมาสร้างเราก็อยู่ได้
ค่ะ
บ้านคือว่านักเลงเนี่ยวะ
<laughs>
เออวันนี้วันวันนี้ลาวเนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้มาขอเหล้าจ้าพ่อ
เราพัฒนา เราพัฒนาเนี่ยพัฒนาไปหมดไปเนาะ
เนาะพ่อเนาะ
เออ สีมือได้มันสิอยู่
<laughs>
อ่ะ ไอ้บ่เศร้ามันสิถือดอก
แม่นจ้าพ่อ
อืม อ้าววันนี้ ดาวบวกน้อย
ค่ะ
เด่นวิ่งรูดไปที่เก้ากับสี่
เด่นวิ่งรูดเก้ากับสี่ค่ะ
สี่เก้ากับสี่ ก็มี เจ็ดสอง
เอา
ยังงงอยู่ล่ะ
เจ็ดสองบ่พ่อ
เจ็ดสอง
อ่าเจ็ดสองค่ะ
เออเจ็ดสองเดี๋ยวไปหกสี่มันเอาไปเดี๋ยวมันไปล่างหกตัว
อ๋อโอเคค่ะ
เออ สี่แปด
สี่แปด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อ่าจับสามตัว
เอามีแค่สามคู่บ่มือนี่
เดี๋ยวเอาคนนี้เราไม่ต้องหลายดอก
อุ้ย เอาสนะ ลองเบิ้งเนาะเพราะว่า
ไม่ต้องเอาหลายดอกเอาทำนี่ละ
จับไว้แล้วมันบ่นี่มีล่างหกโตล่างสี่โตแล้วก็บนนี่สามคู่นี่เลยตี
แม่น
บู๊ย
ลองมาดู มันจะไปหอดใจ บ่บนยังดอกเขามีเก่าเขียนเขามีตัวกันอยู่ซอยอยู่
ค่ะค่ะพ่อ
เอ็นล่ะจับไปหลายเอซี่คนก็สิว่าหลาย
ค่ะ
เอจับนิดหน่อยเพิ่นมาก
จ้าพ่อ
ตีบ่ถือก็บ่ได้เสียเงินหลายเพิ่นว่า
ค่ะ
เหรอ
<laughs>
จับสามตัว
ค่ะพ่อ
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
เอเอาแค่นี้ล่ะ
อืม
มันต้องเอาลายหรอก
คือทรงคือคือเนาะบานนี้เนาะมือนี้
กูจ้างเหลือจังมันมาจังไดบุมันมาทุกที
ห่วยบ่แม่นสิแตกสามโตซะบ่มือนี้พ่อ
จังว่าโอ้สาธุ มานี่ไง
<laughs>
อย่างน้อยๆก็ได้ซาว
ค่ะ
อืม อ่าทีนี้ก็ไปที่ก็กัน
ตัวกันค่ะ
สองแปดสองสองสองแปด
เอาบานนี้โตกันก็พ่อโตกันบานนี้
เออมันได้เลขคำนี้
สองแปดสองสองสองแปดอีกบ่พ่อ
เนี่ย
เอา คือเป็นจังสี่รอบบานเลขมือนี่เนาะ
อืมนี่แหละโตโตกันกับมาลงแบบนี้มื้อนี้
ค่ะ
เฮ็ดจะได้สนเนาะ มาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ตัว
ค่ะพ่อ
<laughs> แล้วก็ไปที่ผีบ้าพาเพลิน
ผีบ้าพาเพลินค่ะ
หกสี่เก้าหกเก้าสี่
หกสี่เก้าหกเก้าสี่ค่ะ
เอาทีนี้ก็ไปที่เก้าเสียน
ค่ะพ่อ
เก้าเสียนมีหกสี่หกห้าหกหก
หกสี่หกห้าหกหก
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
แปดสี่แปดห้าแปดหก
แปดสี่แปดห้าแปดหกค่ะ
และทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
เด่นวิ่งรูดหกกับเก้า
วิ่งรูดไปที่หกกับเก้าค่ะ
หกก็มีหกสองหกสี่หกแปดหกศูนย์
จับคู่หกสองหกสี่หกแปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ
โอเควันนี้เลขสวยงามมาก
ค่ะพ่อ
แตกแน่นอน
สาธุ <laughs> มักแต่เสียงหัวเราะนี่ล่ะ
แตกแน่นอน แตกแน่นอนแตกแน่นอน
มาเด้อมาเด้อแตกเด้อเทิงน้อยเทิงเล่าวเทิงเอียงกระดอกกระเดียมาโลดเบิดเต็มหน้ากระดาษนี่
เออ อยู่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 
ดูดะโอ้ยกำชับเรียบร้อย
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> วันนี้บ่มีพลาด
บอกให้มันอยู่แต่อย่าให้มันหนี
ค่ะ
นั่นแหละอ้าววันนี้มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมาย
เอาไม่มีรถพามาบ่พ่อ
รถพามาเสียวอยู่บ่เจ็ดแปดศูนย์
เอา <laughs> ถามเป็นหยังสันข้าสิบอกอยู่หัน
เอาจากไหนจะได้กันเนาะ
โอ้ยเจ็ดแปดศูนย์ตี
เออรถคันแรกเจ็ดแปดศูนย์
บุ้ยสามตัวหนึ่งบ่พ่อ
แมน
เอ๊มีมาลงแปดอืมว่าแม่นจิเป็นนี่บ่รถพามานี่บ่
โอ้กระบอกยางนั่นแล้วเนาะไปที่หูปานนั่น
แม่นบ่พ่อ
แต่หูปานนั้นที่บ่นั้นมันนั่งไห้เลขอยู่นี่ดอก
แม่นเนาะพ่อเนาะจอบเอารถติ
เออเขาที่เขาที่อุ้มไปเสี่ยงไว้จะโดนแล้ว
โอ้ย <laughs> มีโตมักพิเศษบ่พ่อมื้อนี้
วันนี้ตัวชอบคือเลขติดสี่
เลขติดสี่ติมี
แทนก็มีสี่แปดเก้าสี่หกสี่
ค่ะ โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง
เออนี่แหละชอบชอบตัวนี้
มีอยู่สามคู่หนึ่งตัวนี้เก้าสี่หกสี่สี่แปด
เออแต่นี่ เออหกสี่มันมามาส้นเลขพี่บ้านี่ก็เลขเก้าเสียมันส้นกันเห็นบ่นี่
ค่ะพ่อ
เออสี่แปดมันก็มาส้นกันนี่เห็นบ่นี่
อืม
อืมมันก็นี่แหละเหตุจังไดมันก็มันส้นกันมันก็น่าจะมา มากกว่าบ่มานะ
อืมวันนี้ชอบสี่ตี
แน่วันนี้ชอบสี่เพราะว่ามันเป็นวันพุธด้วย
<laughs> โอ้มื้อนี้วันที่สี่พร้อมนี่พ่อ
แม่นั่นแหละมันลงสี่เบิดกันยังวะ
ไว้อิหยังมันสิเหมาะเจาะเหมาะเจาะปานนี้ประจวบเหมาะตัวนี้เขาว่าน่ะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละนี่แหละถ้าใครว่าชอบสี่ก็ติดสี่ก็มีนี่แหละแค่นี้แหละ
อืม ค่ะ
ก็มีหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เลขเก้าเสียนนี่ติดสี่
โอ้โอ้แปดสี่สี่แปดเก้าเซียนก็มีอ่าสูตรเลขลาวก็มีตัวนี้
แมน แมนส้นกันเนี่ยยังวะ
โอ้เกิดความบังเอิญขึ้นมาทันทีตี
เออสูตรมันคนละสูตรดอกแต่มาน้ำกันเนี่ยจะได้
เออ
อันนี้ เออกติตัดมันออกมันก็สิบ่เต็มสูตรเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละอันไผว่าตัวใดมันตรงกันเฮาก็บ่เอาเฮาก็เอาตัวเดียวเนาะตัวนึงเฮาก็บ่เอาเนาะ
อันเราบางคนน่ะอันอันรีบไปเบิ่งแต่ตัวเลขเราเบิ่งแต่ในกระดาษนะป้าคือเลขหลายแถวว่าซั่นที่ไหนได้มันตรงกันตั้งว่าหลายคู่ก็บ่เบิ่งดิ
เออเฮ็ดจังได๋ล่ะเพิ่นฟ้าวลางเทื่อมื้อเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะโทษเพิ่นบ่ได้ดอก อืมป่ะเดี๋ยวมานามันคิดอยู่ผัวกับสีดาที่
โอ้ย
เออเกี่ยวเข้าไปกับสิว่างอันเกี่ยวกับพรกับมัดเขาไว้กับสิมาเบิ่งคลิปอยู่ผัวกับสีดาเอาที่
โอ้ยอย่าหายอย่าว่ากันท้อแนวมักเนาะ
เอาไอ้จังนั้นเนาะตั้งแต่อารมณ์บ่ดีทุกคน
มีมีแต่อันมีแต่พ่ออ่าพ่อสุระนี่แหละอารมณ์ดีกว่าหมู่ว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
เอาไอ้จังนั้นกันเนาะ คนเกิดมาสบายคนไม่มีเรื่องจะยุ่งยากมันก็เลยสบาย
ค่ะพ่อ
เออตื่นเช้ามาก็ไปออกกำลังกายกลับมาก็มากินกาแฟ
พุ่นน่ะ
กินกาแฟเสร็จก็ทานข้าวทานข้าวที่ตลาดจบก็มาอาบน้ำทำงานเอาเงินต่อ
พุ่นน่ะ โอ้ยชีวิตตีบ่ได้มีหยังให้
มันจะมีแค่นี้ตัวชีวิตเนาะ
ค่ะ
เออเราไม่ต้องสงสารมันยุ่งยาก
ค่ะพ่อ
ถึงเราไม่ร่ำไม่รวยเราก็อยู่ได้
แม่นจ้า
เราหาได้ทุกวันเรากินทุกวัน
ค่ะ
อันละภายภาคหน้าโบจักจังสิเป็นยังไงหัวมัน
ค่ะ
เอออย่าไปขึ้นหลาย
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดตี
แงนอยากกินหยังก็ซื้อกิน
ค่ะ
อยากกินต้มก็ซื้อต้มกินอยากกินโอ้เห็นหมกฮุงสุกย่างไปเขาไปจะแสบไปซื้อกิน
ค่ะ
เออก็จังสั้นแล้วก็สมมติว่าเฮายังมีชีวิตอยู่นี่ฟ้าวหาอยู่หากิน
แม่นอยู่พ่อ
แบ่งไปเฮ็ดบุญนำแน่จังเล็กจักน้อยจะเฮ็ดหลายบุญได้เฮ็ดหลายก็ทุกข์เจ้าของ
ค่ะ
เออเฮ็ดไปเล็กน้อยสิบบาทเก้าบาทก็ได้บุญดอกเฮาเฮ็ดแบบใจใสศรัทธา
ถูกต้องค่ะ
แค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากมายเกิดมาเป็นคนชีวิตจะได้ยืนยาว
แม่นจ้ะพ่อ
เออถ้าใครยิ่งคิดมากก็ชีวิตจะสั้น
จ้ะ
ว่าคิดไปคิดมาเป็นโรคซึมเศร้าผูกคอตายได้สิบอกให้
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ตายมาหลายคนในเตียบาทนี่
แม่ <laughs> ยุคนี้สมัยนี้ต้องเฮ็ดจิตใจเจ้าของให้แน่วแน่ตัวสิไปโอ้ยคิดหลายคิดมากบ่ได้
แม นทำอะไรก็รีบทำยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
นั่นแหละอย่ารอพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้
จ้ะ ค่ะพ่อ
ถ้าเราอยู่เป็นมันก็มีความสุข
ค่ะ
อะไรอ้าวเขตมาโดนหรือไว้พ่อในก่อน
<laughs>
ก็เจ้าสิว่าลงคอเลย เขตเก่งนักเลย
<laughs>
เอ๊ะว่าสู้ฟังดูสิดอก นี่แค่นั้นแหละคนเราเกิดมาบ่มีอย่างดอก
ค่ะ
ผลสุดท้ายแล้วเราก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องกลับคืนบ้านเก่าเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ
แหละเกิดมาแล้วต้องทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ
ค่ะ
ทำประโยชน์แก่พ่อแม่แล้วก็ตัวเอง
ค่ะ
พี่น้องนะไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกเขาช่วยตัวเองได้เพราะว่าเขาก็ดิ้นรนหาเหมือนกันไม่ปล่อยให้เจ้าของตายดอก
ค่ะ ค่ะพ่อ
เอาไปอีกแล้ววันนี้
<laughs>
อ่า เอฟ ซี ก็ได้ผู้เขามาฟังก็จะรำคาญเด้อบอกสู่ฟังซื่อๆดอก ละมื้อแลงก็ขอให้ มีโชคมีชัย ได้เงินได้ทองใส่กันเด้อมื้อแลงสู่คู่สู่คนสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ